ขอกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดโสมสิริวัฒนาราม ขออภัยที่ไม่ได้ทราบ ฉายาของหลวงพ่อ เพราะว่าเพิ่งจะมาเป็นสมาชิกของหมู่ที่ 5 อนาคตก็คงจะได้ไป แวะเวียนที่วัดโสมสิริก็ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์อีกคนหนึ่ง แล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูป ท่านสมคิดดาวเปียก อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวง ท่านประสิทธิ์ธรรมนี ตัวแทนฝ่ายญาติของผู้เสียชีวิต ตลอดจนครอบครัวป้าขิ้นนำโดยพี่อัมพาประสมทรัพย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมก็คงจะกล่าวสั้นๆ เพราะท่านก็นั่งรออยู่ นานพอสมควรแล้ว แต่ผมอยากจะใช้คำเดิมที่เคยเรียกกับผู้วายชนไปว่าพรุ่งนี้ ถ้าท่านสะดวก ก็ไปเผา ไปร่วมในพิธีของ น้องนุ่นที่วัด ชนคานวดีนะครับ จากเรื่องศพก็ประมาณสัก 12 นาฬิกานะครับ ตามที่ประเพณีบ้านเราได้เอาฤกษ์กันตรงนั้น ก็จะมีพระคุณเจ้าได้นำศพไป นำศพไป ท่านที่เคารพครับ การจากไปโดยไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในวัยอันเพียงแค่ 40 กว่าปี ผมในฐานะที่ ได้ไปพูดในงานที่คน100 ปี คน 90 ปี 80 ปี แล้วก็มีโอกาสได้มาพูดในฐานะน้องสาวของตัวเองว่า คนที่จากไปแค่ 40 กว่าปีเนี่ยยังความโศกเศร้าให้กับลูก เห็นลูกเล่นน้ำตาไหล เขาจะเดินต่อไปได้อย่างไร ใครเล่าจะเท่าแม่ ขอให้ท่านคิดคำนี้ไว้นะครับ ใครเล่าจะเท่าแม่ ป้าน้าอา ร้อยคนพันคนก็ไม่เท่าแม่ ผมรู้จักเพียงคุณพ่อชื่อพี่เด็ด ท่านก็คงอยู่ในความโศกเศร้าที่เสียภรรยาไป ท่านจะอยู่ด้านหน้าบอกผมช่วยขอบคุณแขกแทนผมด้วย ผมเข้าใจครับ ผมเคยเสียภรรยาช่วงอายุประมาณ 50 ปี ผมรู้ว่าความโศกเศร้าประการใด แต่คนที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ก็คือจะต้องมีความอดทนเข้มแข็ง นะครับ ผมด้วยความเคารพก็คงจะทบทวนไปอีกส่วนหนึ่งคือหลายท่านมาถึงก็เข้าพิธีไม่ได้รับประทานอาหารก็เข้าไปร่วมรับประทานอาหาร ที่นี่ต้องขอขอบคุณทีมงานแม่ครัว ขอขอบคุณทีมงานจัดรถนะครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่อพปรขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่มากันแทบทุกคืน ผมก็ได้เห็นท่านทุกคืน แต่อาจจะไม่ได้ จับไม้จับมือกันแทนเจ้าภาพ ในนามครอบครัวของ ลูกพ่อเริน ลูกแม่บน ลูกหลานทุกๆคนต้องขอกราบด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ท่านมีน้ำใจมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลศพของน้องนุ่นและก็พรุ่งนี้วาระสุดท้าย ก็อย่าลืมนะครับถ้าท่านสะดวกพอจะมีเวลาก็ไปบำเพ็ญขอไปฌาปนกิจกันที่วัดชนทานวดีสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
กับผมก็อาราธนาพระคุณเจ้าด้วย ตามอัธยาศัยนะครับ เอาละครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูง นี่แหละครับบางท่านมากำลังอาคาพิธีอาจจะไม่ได้รับประทานอาหารที่นะครับหรือบางท่านเดินทางมาถึงนานแล้วยังไม่ได้รับประทานอาหาร เนี่ยครับก่อนจะเดินทางกลับก็พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมารวมนะครับก็กล่าวไปรับประทานอาหารกันเสียก่อนเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล นี่แหละครับทางเจ้าภาพเราได้จัดไว้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเรามาแล้วครับไปรวมรับประทานอาหารจะได้รวมกัน เนี่ยครับเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้น้องนุ่นหรือน้องสุชานันท์จิยาเพชร นี่แหละครับก็ขอคว้ากันนะครับในวันพรุ่งนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติไม่ติดภารกิจก็เรียนเชิญ เนี่ยครับเวลา 12:09 น.จะเคลื่อนทรัพย์ออกจากบ้านไปสู่เมรุวัดชนทานวดีนะครับหรือวัดน้ำชา นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติจากไกลจากไกลเราในนามคณะเจ้าภาพขอกราบขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติเป็นอย่างสูง และผมนะครับน้องจะน้อยพร้อมด้วยคุณบุญเลิศเนียมวดีนะครับศาสนาพิธีอาจจะผิดพลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็อภัยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติกันด้วย สุดท้ายนะครับเราในนามคณะเจ้าภาพก็อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ที่ท่านเคารพนับถือนะครับจงช่วยปกป้องรักษาให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้เดินทางมารวมในงานบำเพ็ญกุศลศพของน้องนุ่นเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านก็ขอ